ดีนะครับ เมื่อนักเรียนไปเรียนรู้มาแล้วนะครับ จากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้แล้ว คลิปนี้นะครับ คุณครูก็จะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดกัน นักเรียนเปิดเล่มบันทึกกิจกรรมนะครับ หน้าที่ยี่สิบ เอ้ย หน้าที่สามสิบสี่ครับ สามสิบสี่ และก็สามสิบห้านะ วันนี้เราจะมาทำกันแค่สองหน้าเท่านั้นเอง เรามาดูกิจกรรมของเรานะครับ รู้หรือยัง สิ่งที่จำเป็นต่อการงอกของเมล็ดพืชมีอะไรบ้าง คำสั่งนะครับ ให้นักเรียนวงกลม วงกลมล้อมรูปที่เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการงอกของเมล็ดพืช อ่ะ มาดูต้นไม้เนี่ยนะครับ ที่เจริญเติบโตงอกออกมาจากเมล็ดได้ ต้องใช้อะไรบ้าง หนึ่ง คือน้ำ ต้องการไหมครับน้ำ ถ้าต้องการน้ำให้นักเรียนวงกลมได้เลย สอง ดิน ต้องการดินหรือเปล่าครับ ถ้าต้องการให้วงกลมดิน สาม อากาศ พืชต้องการหรือไม่ เอ๊ะ ต้องการไหมนะ ถ้าต้องการให้วงกลมอากาศด้วยนะครับ แสงสว่างอ่ะ แสงจากดวงอาทิตย์ ถ้าพืชต้องการแสงให้นักเรียนวงกลม แต่ถ้าไม่ต้องการไม่ต้องวงกลมนะครับ อ่า สี่ มนุษย์ เอ้ย ไม่ใช่ มนุษย์ พืชต้องการคนไหมในการช่วยในการเจริญเติบโตไหมครับ ต้องการไหมนะ หรือว่าพืชที่อยู่ในป่าไม้อย่างเงี้ยครับ มีมนุษย์ไปช่วยไหมครับ มีไหม พืชที่อยู่ในป่าหรือว่าในทะเลแบบเนี้ย อ่า ต้องการไหมกระถาง ถ้าเราปลูก อ่า ต้องการกระถางนะครับ ถ้าเราปลูกต้นไม้ หรือว่าต้นไม้ที่อยู่ในป่าที่เกิดเองตามธรรมชาติ พืชต้องใช้กระถางหรือเปล่าครับ ถ้าต้องใช้ให้วงกลม ถ้าไม่ต้องใช้ไม่ต้องวง เมื่อนักเรียนเสร็จหน้า สามสิบสี่ แล้ว ให้มาทำแบบฝึกหัดต่อหน้าที่ สามสิบห้า ข้อที่สองนะครับ ขณะที่เมล็ดพืชงอก มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ขณะที่เมล็ดพืชงอก มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ให้ทำเครื่องหมายถูกต้องในช่องสี่เหลี่ยมนี้เลยนะครับ มาดูนะครับ เปลือกหุ้มเมล็ดปริ ระหว่างที่มันจะงอกเนี่ย เปลือกหุ้มเมล็ดมันปริออกมาหรือเปล่า ถ้ามันปริให้เราติ๊กถูกเลย สอง เมล็ดเหี่ยว เมล็ดเหี่ยวไหมครับ พืชที่เราปลูกไว้มันกำลังจะงอก เมล็ดมันเหี่ยวไหม เนี่ยต้องไปปลูกแล้วลองสังเกตดูเลยว่าเหี่ยวหรือไม่เหี่ยวนะครับ ถ้าเหี่ยวก็ติ๊กถูก ถ้ามันไม่เหี่ยวล่ะ ก็ไม่ต้องติ๊กเลย ห้ามติ๊กเลยนะครับ รากงอกออกจากเมล็ด มีรากงอกออกมาไหมครับ ถ้ามีให้ติ๊กถูก ถ้าไม่มีไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรเลย อันสุดท้ายยอดอ่อนโผล่พ้นดิน มียอดอ่อนโผล่ขึ้นมาจากดินไหมขณะที่มันงอกนะครับ ถ้ามีก็ติ๊กถูกเลย ถ้าไม่มีไม่ต้องติ๊ก มาดู เขียนเป็น ให้นักเรียนฝึกเขียนนะครับ คัดให้สวยๆเลย คำแรกคำว่างอก เด็กๆคัดเลยนะครับ คำว่างอก งอ อ กงอก เขียนให้สวยกว่าที่ครูเขียนนะครับ งอ อกงอก และคำที่สองต้นกล้า นักเรียนก็หัดเขียนคำว่าต้นกล้าให้ได้แบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอให้นักเรียนนะครับ ตั้งใจทำแบบฝึกหัด แล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูในแชทไลน์ด้วยนะครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ